เหลืองไปแช่น้ำประมาณสัก 40 นาที เสร็จแล้วก็นำถั่วเหลืองมานึ่ง ให้สุกแล้วก็นำไปปั่นนะคะ ขั้นตอนการทำลูกชุบนะคะ ก็มีส่วนผสมทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็มีกะทิ น้ำตาล แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำตาลเทลง แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ นำถั่วเหลืองนะคะ พอนำถั่วเหลือง ใส่ผสมกับส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ เอามาปั่น ให้มันได้ที่ค่ะ
เมื่อนำถั่วเหลืองไปปั่นแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิดไฟ ตั้งกระทะนะครับ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วนำ ถั่วเหลืองลงไปกวนในกระทะ
พอเรากวนถั่วเหลืองได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ถั่วเหลืองออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ นำไปตักใส่ภาชนะนะคะ พอถั่วเหลืองเย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำเอามาปั้นเป็นรูปต่างๆ พอปั้นเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ พอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเอามาชุบสีต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้ได้สีสันที่สวยงามนะคะ และน่ารับประทาน ก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ค่ะ พอตรงนั้น
หลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้งน้ำใส่กระทะ พอน้ำเดือดเราก็ค่อยเทผงวุ้นลงไปทีละนิด เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำกับผงวุ้นเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาลูกชุบมา จุ่มลงในน้ำ วุ้นที่เราได้เตรียมไว้
พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลูกชุบออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ มีสีสันที่สวยงามและน่ารับประทานค่ะ